ก้อยเห็ดขมยูคา ว้าว เบิ้ง จะกินให้ดูเด้อ อร่อย ขนาดไม่มีผักที่จะใส่ลงไปอะยังอร่อยเลย มันน่ารักนะนี่นะ เป็นแบบนี้ บรรยากาศดีด้วย มินิมอล จบเพลินมาก มีก๋วยเตี๋ยวแห้ง ก๋วยเตี๋ยวน้ำ แบบร้านลับในหมู่บ้าน แล้วก็มีอุปกรณ์มาปิกนิก เปล่า เราไม่ได้มาพักผ่อน <laughs> เรามาดูแลแปลงข้าว แล้วเราก็เอาหญ้ามาแวะให้วัว แล้วเราก็มาหาอะไรทาน มันบ่ายมากแล้ว เราก็เลยหิว ที่บ้านสวนมะขาม จะชิมให้ดูก่อนหนึ่งคำ ก๋วยเตี๋ยวแห้ง กตห.